เสียเมื่อไรก็กินเมื่อนั้นแหละ เองก็ฆ่าตัวตายทุกวันน่ะใช่ไหมล่ะ
ครับ
ท่านถึงบอกเองอยากอายุยืนแก่ช้าโรคน้อยไม่เห็นยากตรงไหนเองก็ทำอารมณ์ไปดีก็สวดมนต์ไปดี สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญไปดี
อืม
ใช่ไหมหลวงตาก็ทำตั้งแต่อายุยี่สิบเก้าอ่ะ
ครับ โอ้
จนเจ็ดสิบแปดแล้วเนี่ย
ครับ
มันไหนไม่ทำไม่มีนอนก็ทำ ทำแบบสบายๆไม่ได้เคร่งเครียดอะไรนะนั่งนานหลวงตาก็ไม่นั่งด้วย
ครับ
ถ้าปวดหลวงตาก็เหยียดขา
อืม
ไม่ให้มีทุกข์เลยว่าเถอะ
ไม่ทุกข์เลย ไม่ทนเลยครับ
ไม่ให้ไม่ให้ทุกข์เข้ามาก้ำกายเลย <laughs> ทุกข์อย่างเดียวก็คือ
อ๋อ
<laughs> นั่งนานก็เปลี่ยน
ครับ
หิวก็ต้องกินให้มันเทาทุกข์ใช่ไหมล่ะง่วงก็นอน
ครับ
มันก็อารมณ์มันก็อยู่ในความ
เบาสบาย มีความสุข
เบา เออ
อืม
ทำไมต้องไปทนทุกข์มันน่ะผัวด่าทำไมปล่อยให้มันด่าทั้งวันทั้งวันน่ะ
เออ เดินหนีเหรอ
หนีไปทิ้งมันดิทิ้งมาบวชเลยประมาณนี้แหละ
<chuckles> ครับ
เอ้า
อืม
ด่าเมื่อไรก็อารมณ์เสียมานั่นน่ะ
ครับ
บันทึกไหม
อืม
บันทึก <laughs> ชินไหม
ครับ
ชิน เวลาไปสวดมนต์นะโมพุทธายะมาอีกแล้วหน้าผัวแม่หน้าเมียแม่หน้าลูกหน้าอะไรมาหมดเลย
<chuckles>
โอ้โหแก้ไขยากด้วย
ครับ
หนูเมื่อไรจะลืมเรื่องราวในอดีต ถามประจำ
อืม
ก็หนูทนอยู่ทำไม ใช่ไหมหนูทำไมไม่ออกมาล่ะ
ครับ
เออ มีภาระ <laughs> ภาระนั่นแหละทำให้หนูตาย <laughs> ให้หนูเน่า
ครับ
ตายแล้วก็เน่านะมีอยู่ทำไมล่ะ
อืม
นี่ท่านสอนหลวงตานะเล่าให้ฟังเฉยๆ